วัดบ้าน ไส้บัวเงิน เมืองอาสะพังทองแขวงสะหวันนะเขต ปาตะหมดโน กุฏิหลังไม้ พิลึกพิลึก เสลอว่าพระอันโตสมโพธินะอยู่เสลอว่า พระอันโตสมโพธินะสม โอ้พระวันเกิดนะบ่ เออ สมโพธิพระวันเกิด <laughs> เฮ็ดดีๆได้ระวังล่มผ้าพอบ้านแลบินได้ <laughs> โอ้ ศรัทธามาแต่บ้านได้เหตุพระวันเกิดนี้ สวรรค์วลิเซโน นบ้านนี่เนาะ โอ้ เออลิโอ เออ ฉะนั้นมันแย่หูแย่ตา พอแห้งได้ <laughs> เออ หาโกกให้มาปู้ไส้บาทนี่ โอ้ยจะได้โกลงไม้นี่ดิ เฮ็ดแต่กุฏิ บัดหัวแจ้พอบ่เฮ็ด เนาะอ้าย ว่าสร้างแต่กุฏิว่า <laughs>
แจกกำลัง
เออ หัวแจ้เอาไว้น้ำหลัง
โอ้ยหัวแจกขักกันเลย
ได้อัน ได้เงินซื้อเรียบร้อยได้
โอ้ยขอน้ำยาปิวพุ่นเลย
อยากได้น้ำยาเนาะ
โยเมื่อกี้นี้กัน <laughs>
เดี๋ยวน้ำยาปิ้วมันสิยากเนี่ย
เมื่อกี้นี้ก็ให้ยาปิวมัน <laughs> ก็บ่ได้เอาซ้ำ <laughs> มันน้อยโพด
เห็นแล้วกุด
เห็นแล้ว
งามบ่
โยมันก็งามมาเลยโน ว้าวบ้านเศรษฐีเฮ็ด
อ้าวเศษ <laughs> ไปเศษละห้าไปสิได้
<laughs> บ้านพ่อบ้านแล โยมเลยตัวนี้
ไหนจัง ง่ายหัวเจ็บ
โอ้ยง่ายจังไง
ว่ามันเลยมันเก่า แล้วพุทธตัวนั้นก็สิ
เศร้าก็จะเศร้าดินสักแหน่ก็หาวิธีแหละเฮ็ดฟ้าเฮ็ดหยังก็
โคตร เฮ็ดให้มันงามซ้ำหอแจกเฮ้เฮ้เฮ้ซ้ำหอแจก
มันงามๆเลย
<laughs> โอ้ยตัวนี้แหละงาม ของโบราณเนาะว้าว
ไปส่งเพิ่นก่อน
ไป เมื่อ ซาลเดอร์จุดีมีแห้ง
ไปยากยาก
เออเออเออ เออตัว